ชีวิตศรรามอร่ามเรือง หัวเมืองเที่ยวไป มาหลายหน ทั้งหมู่บ้านบรรลืง
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ทุกตำบลทุกแห่งหน ไกลไกล ไปแสด
ขอบคุณนะครับ
ง
นี่คือพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเดชราบหรือว่าลูกท่าเรือครับพี่น้อง
ศรรามดัง ได้ดี เพราะ พี่น้องต่างยกย่องให้รางวัล กันเข้มแข็ง ต่างอุ้มชู ดูแล เป็นแม่ แรง จะแสดง ที่ใด ก็ ไป ด
กูราบขอบคุณเจ้าภาพในคืนวันนี้นายสุจิน นางสาวอัมพร นางสาวอารีรัตน์บุตรปุดนะครับ ได้ กำหนดการพระราชทานเพลิงศพ ให้กับนางสรวยนะครับ
อันพระคุณของทุกคน มีล้นหัว ขอฝากตัวพ่อแม่ ดูแล หนู ศรรามรักปักมันกตัญญู ช่วย เอ็นดูช่วยสงสาร กันต่อ ไป
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้พี่น้องชาวอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ วัดกรุงเกสรคืนวันพรุ่งนี้พบกับทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับเขตจังหวัดปทุมเช่นเดียวกัน
ผมศรรามเกิดมา เหมือนกาฝาก ได้ฟังรากเกาะโคน ต้นไม้ ใหญ่ ได้ อาหาร ผ่านงอก เลี้ยงดอก ใบ ด้วย น้ำใจ แฟนลิเก ไม่ เร รวน
ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอสะพานหินจังหวัดพิจิตร 24 25 มกรานี้พบกันที่วัดหนองหวายไคราม 2 คืนด้วยกันนะครับพี่น้อง
ให้เพชรทองกองใหญ่ ไหล มาหา ให้การค้า มีกำไร ไรนาสวน ให้มีเงิน คับคั่ง นั่ง หน้านวล ไม่เกินควร เหลือใช้ ให้ ศรรา
พี่น้องชาววัดเจริญบุญคลอง10ครับเดือนเมษายนนะครับ
ม
คืนวันที่1น้องนายเคียงฟ้าลิเกเพชรบุรีที่คืนที่2ศรรามอร่ามเรืองคืนที่3นอนนาฏศิลป์พบกันแน่นอน
สงสารลูกขี้อ่อน ให้น้องตัก อย่าเพิ่งผลัก ช่วยประคอง อย่ามองข้าม ขอ พี่ป้า นะเจ จงเร่ตาม รู้ศรรามแสดงที่ใด ช่วย ไปดู
ขอบคุณเจ้าภาพคืนนี้และเสียงปรบมือจากพี่น้องทุกท่าน มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน อนุศรรามรับรางวัลกหลกหน้าเวที